จราจรนะครับแบบหยุดกระแสจราจรก็จะเป็นเสียงแบบนี้นะครับ นกหวีดยาวหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้คือหยุดนะครับหยุดกระแสจราจรนะครับนี่คือหยุดกระแสจราจร ต่อไปจะเป็นการให้กระแสจราจรผ่านไปได้เมื่อเราให้หยุดแล้วเราก็ต้องเมื่อเราต้องการให้เขาผ่านนะครับเราก็จะเป่าเป็นนกหวีดสั้น สองครั้งนะครับ นี่ครับเวลาผ่านนะครับ ต่อไปแบบที่3นะครับแบบที่3จะเป็นการเร่งกระแสจราจรให้รวดเร็วนะครับ เมื่อกระแสจราจรช้าเมื่อเราต้องการเร่งให้เร็วขึ้นนะครับเราจะเป่าเป็น แบบเดิมครับแบบสั้นสามเสียงนะครับ นะครับสามแบบนะครับปิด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 นะครับต่อไปจะเป็นสัญญาณมือนะครับสัญญาณมือพร้อม ทัศนสัญญาณเสียงแบบของนกหวีดนะครับ หยุดรถนะครับหยุดรถ ชี้ไปข้างหน้าก่อนนะชี้ไปข้างหน้าให้กระแสจราจรที่มาข้างหน้าเห็นก่อนนะครับว่าเราจะสั่งเขาให้เขาหยุดรถนะครับ หยุดรถครับ ชี้ไปแล้วก็ยกมือขึ้นพร้อมเสียงนกหวีดนะครับประมาณนี้ครับเฉียง45 องศานะครับไม่ประมาณเลยหัวมานิดนึงนะครับ ให้เขาเห็นนะครับเขาเห็นจราจร ฝ่ามือแบ ชิดติดนิ้วชิดติดกันนะครับแบบนี้นะครับหันไปข้างหน้าไม่ใช่เอียงอย่างนี้นะครับไม่เอียงแบบนี้
ของ
นี่ตรงแบบนี้นะครับนี่คือหยุดนะครับ
ยกขึ้น
ต่อไปให้กระแสจราจรผ่านไปได้นะครับเมื่อเราหยุดรถด้านหน้าแล้วนี่คือกระแสจราจรมาด้านหน้า เมื่อเราต้องการให้เขาหยุดนะครับแล้วก็เอามือลง ทำขวาหันนะครับ ทำขวาหันกระแสจราจรที่เราหยุดจะอยู่ทางซ้ายมือของเรา แล้วก็เมื่อเราต้องการให้เขาไปแล้วก็จะ โบกมาด้านซ้ายนะครับ จำไว้เลยว่าถ้ารถมาข้างหน้าเนี่ยเราเมื่อเราต้องการให้เขาเราต้องการให้เขาผ่านนะครับ
ไก่
เรา
ฝึกกับไผเฮ็ดเลยแต่ทีละท่า
ถ้าจะให้กระแสจราจรที่อยู่ข้างหลังไปนะครับให้เราเอามาทางหลังแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะสาธิตดูนะครับเมื่อหยุดแล้วก็เมื่อเบรกเมื่อหยุดแล้วก็ให้ผ่านนะครับ หยุดแล้วเมื่อต้องการให้ผ่านนะครับทำขวาหันมาปึ๊บ แล้วก็ทำอะไรครับ กระแสจราจรด้านหลังนะครับเมื่อต้องการให้ผ่านหลังนะครับ มือขวานะครับ อันนี้ก็หันกลับมาเหมือนเดิม คิดจะว่านี่คิดว่าเราอยู่กึ่งกลางถนนนะครับนี่จะเป็นเส้นเหลืองนะครับนี่จะเป็นเลนฝั่งซ้ายเป็นเลนฝั่งขวาที่รถกระแสจราจรมานะครับเอาต่อไปพี่จะให้ทำดูนะครับเอาลูกบิดขึ้นมาเลยครับ อีกครั้งหนึ่งครับหยุด เอาแบบที่สองนะครับเหมือนที่พี่ทำให้ดูนะครับแบบสองให้รถผ่านไปได้ครับ สั้นสองนะครับสั้นสอง เอาเริ่มพร้อมกัน อีกครั้งนึงครับพร้อมกันครับปิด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 เอาเริ่ม ให้กัดนะครับไม่ใช่แบบนี้นะมันดังไม่แรงนะครับ เอาอีกครั้งนึงครับกัดครับ เอาไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวพี่จะสั่งเริ่มให้ค่อยพร้อมกันนะเอาข้ามมาครับกัดครับ ให้กระแสจราจรผ่านไปได้เริ่ม ดีครับต่อไปเร่งกระแสจราจรนะครับ นะครับสาม ปิดนะครับสามปิด สองชุดนะครับปิดปิด ปิดปิดนะครับ ครับต่อไปจะให้ประกอบสัญญาณมือนะครับ สำหรับท่ายืนจราจร พี่จะให้ยืนตรงก่อนนะครับเมื่อที่บอกคำสั่งว่า ยืนเตรียมให้จราจรเตรียมแล้วก็
หนึ่ง
ประมาณ
ไม่ตึงแขนไม่ตึง
เหนือศีรษะไปเล็กน้อยครับไม่เยอะ
เหมือนตั้งวง
ประมาณนี้นะครับ ให้เขาเห็นนะครับ
นิ้วทั้งห้านะครับเรียงชิดติดกันนะครับนิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกัน เรียงชิดติดกันไว้
แบบตรงนะครับแบบตรง ปกติเราจะใส่ถุงมือแล้วนะครับถุงมือขาวนะครับ
มือซ้าย
สำหรับการให้จราจร
กำหลวมไว้มือซ้ายมือข้างซ้าย
เมื่อพี่สั่งกลับที่เดิมก็ให้เอามือลงนะครับ กลับที่เดิม
มือลงกลับมากำหลวมเหมือนเดิม
มือลงกลับที่เดิม ที่มาจากทางด้านหน้าปฏิบัติ กลับที่เดิม แบบนี้นะครับ ด้านข้างก็เหมือนกันนะครับไม่แบบนี้แหละครับแบบเหมือนกันก็คืออะไรนี้ แบบนี้ครับจะขวาก็หันไปก่อน ซ้ายก็หันไปก่อนแต่เวลามีจำกัดนะครับก็แบบนี้แหละครับต่อไป กระแสจราจรผ่านไปได้ให้ทำ ทันไหมครับให้เราหันไปก่อนนะครับหันไปก่อนปุ๊บ ชี้เลยชี้จุ๊บ ขึ้นเลยพร้อมเสียงนกหวีดเลยนะครับอ้าว ห้ามกระแสจราจร ที่มาจากทางด้านซ้ายปฏิบัติ หันไปเลยครับขึ้นเลย ชี้ไปขึ้นเลย
ไม่ต้องเอี้ยวตัวไปครับหันไปแต่หน้า
มือไม่แตกนะมือไม่แตกนะมือชิดติดกันนะครับ
ไปแต่หน้าตัวไม่ต้องเอี้ยวไปด้วย
นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกันนิ้วห้าเรียงชิดติดกัน
สูงขึ้นอีกครับให้เลยศีรษะขึ้นมามือนะ สูงไว้ รถจะได้เห็น
กลับที่เดิม อีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งทางด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ห้ามกระแสจราจรที่มาจากทางด้านซ้ายปฏิบัติหันไปก่อนครับชี้ ขึ้นเลย ดีครับ
นิ้วอย่าแตกนิ้วอย่าแตก
กลับที่เดิม เอากลับที่เดิมครับ ต่อไปด้านขวานะครับด้านขวาก็เหมือนกันนะครับหันไปก่อนหันปุ๊บชี้ เขาเห็นแล้วก็ขึ้นเลยนะครับ ห้ามกระแสจราจรที่มาจากทางด้านขวา ห้ามกระแสจราจรที่มาจากทางด้านขวาปฏิบัติ หันไปก่อนครับชี้ ขึ้นเลย ดีครับ กลับที่เดิม อีกหนึ่งครั้งครับอีกหนึ่งครั้ง ห้ามกระแสจราจร ที่มาจากทางด้านขวาปฏิบัติ กลับที่เดิม ต่อไปจะเป็นด้านหลังนะครับเป็นด้านหลัง เอี้ยวไปทางซ้ายครับเอี้ยวไปทางซ้ายปึ๊บชี้ก่อนเหมือนเดิมชี้จึ๊บ ปี๊ดขึ้นเหมือนเดิมนะครับเหมือนกัน
ขึ้นไปอีก
ตัวเล็กเชิญมาลงกี้ตัวเล็ก
งองออย่าตึง
ดีครับดี กลับที่เดิม อีกหนึ่งครั้งครับอีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้ง ห้ามกระแสจราจร ที่มาจากทางด้านหลัง ปฏิบัติ ดีครับ กลับที่เดิม ให้ผ่าน
ให้ผ่านแค่นั้น
นะครับ หยุดรถได้นะครับ จากนั้นก็จะให้ผ่านนะครับเราทำเอามือลงแล้วก็ทำขวาหันนะครับทำขวาหันปุ๊บจะกลายมาอยู่ฝั่งทางซ้ายเราจะเป็นทางซ้ายเราแล้วทีนี้ ให้ผ่านก็เอามือซ้ายนะผ่านหน้ามา ครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับเมื่อห้ามทั้งสองทั้งฝั่งนะพี่จะห้ามดูนะครับทั้งหน้าทั้งหลัง เมื่อเราห้ามเสร็จเมื่อเราต้องการให้ผ่านนะครับเราก็เอามือลงปุ๊บมาอยู่ท่านี้แล้วก็หันขวา ด้านหน้ากระแสจราจรด้านหน้าจะเป็นฝั่งซ้ายของเรา กระแสจราจรด้านหลังจะเป็นฝั่งขวาของเรานะครับฝั่งขวาของเรา เมื่อเราการผ่านทางหน้าผ่านก็จะเป็นทางซ้ายนะครับมือซ้ายเราจะผ่านหน้า กระแสจราจรด้านหลังจะอยู่ทางขวาเราให้เราผ่านหลังมามือขวาผ่านหลังปิดปิดปิดแบบนี้นะครับ อ้าวพี่ทำให้ดูครับพี่เบรกไปแล้วต่อไปพี่จะให้กระแสจราจรผ่านนะครับ หันมาที่เดิมถ้าผ่านไปแล้วก็หันมาที่เดิมนะครับ ต่อไปพี่จะให้ปฏิบัตินะครับ อ้าวอยู่แต่แม่จราจรเตรียม อนุบีขึ้นมาคาบเลยครับ เตรียมครับ
คำสั่งด้วยครับต้องสั่งด้วย
เอา ยืนเตรียมให้จราจรเตรียม เอาใหม่ครับเสียงไม่ดังครับเอาเสียงดังนะครับเสียงดังเลยอ้าว ยืนเตรียมให้จราจรเตรียม นกหวีดขึ้นมาเลยครับ
ปล่อยมือลง
พี่ยังให้ห้ามรถ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับพี่จะสั่งว่าห้ามกระแสจราจรที่มาจากทางด้านหน้าและด้านหลังให้เราห้ามด้านหน้าก่อนนะครับปี๊ดยุบค้างไว้ก่อนหันไปด้านหลัง ปี๊ดยุบแบบนี้นะครับ พี่จะสั่งนะครับ ห้ามกระแสจราจรที่มาจากทางด้านหน้าและด้านหลัง ปฏิบัติ ด้านหน้าก่อนครับปี๊ดขึ้นมาเลยมือขวา หลังก็หันกลับไปเลยครับเยอะตัวกลับไป
ให้แล้ว 15ภายใน15
ต่อไปพี่จะสั่ง
ซ้อม
ให้กระแสจราจรที่มาจากทางด้านหน้าและด้านหลังผ่านไปได้ ให้กระแสจราจรที่มาจากทางด้านหน้าและด้านหลังผ่านไปได้ให้เราลดมือลงมาอยู่ในท่าเตรียมให้จราจรปุ๊บแล้วก็ทำขวาหันเลยนะครับ เอาค้างไปก่อนครับค้างไปก่อนครับ ค้างไปก่อนครับค้างไปก่อน ให้กระแสจราจรที่มาจากทางด้านหน้าและด้านหลังผ่านไปได้ปฏิบัติลดมือลงมาอยู่ท่านี้ครับกันเอาเริ่ม เมื่อให้กระแสจราจรผ่านไปแล้วก็หันกลับมาที่เดิมนะครับ เอาอีกครั้งหนึ่งครับฝั่งด้านหลังนะครับเริ่ม หันมาที่เดิมห้ามกระแสจราจร ที่มาจากทางด้านหน้า ปฏิบัติ ตามเลยครับมา เย่ เป่าห้องเดียวนะครับเป่าห้องเดียว เป่าห้องเดียวครับเป่าห้องเดียว
เอายาวครั้งเดียว
เป่ายางเดียวนี่ครับพี่ทำให้ดูก่อนครับ ห้ามกระแสจราจรที่มาทางหน้าปฏิบัติ จุอย่างนี้นะครับ เป่าครั้งเดียวยาวครั้งเดียวแล้วก็ทำให้ครบแค่นั้นเองทำมือให้ครบ3รอบแค่นั้นเองนะครับ ปฏิบัติขึ้นมาครับเป่าเลย3ครั้งก็กลับมาปึ๊บค้างไว้ เมื่อเอาห้ามด้านหน้าแล้วต่อไปจะเป็นห้ามด้านหลังนะครับด้านหน้าก็หยุดแล้วต่อไปพี่จะสั่งด้านหลังก็เอาลงปึ๊บแล้วก็ทำกับหลังหันมา ให้เรากระบองไฟเนี่ยเราจะเน้นหันหน้าใส่นะครับจะไม่ แบบนี้แบบนี้เหมือน ให้กระแสปิดจุด ห้ามกระแสจราจร ที่มาทางหลังห้ามกระแสจราจร ที่มาทางหลังปฏิบัติลงครับปึ๊บ กับหลังหันเลย ปึ๊บเหมือนเดิมเหมือนกันเลยครับเป่าครับ ค้างไว้ครับ ดีครับดี ต่อไปจะเป็นให้ผ่านนะครับให้ผ่านก็ ทำซ้ายหันนะครับซ้ายหันทำซ้ายหัน ทำซ้ายหันนะครับ ทำซ้ายหันมานะครับ ให้กระแสจราจรที่มาจากด้านหน้าและด้านหลังผ่านไปได้ปฏิบัติหันซ้ายครับเอามือเอาลงเอาลงแล้วก็หันซ้ายหันไปด้านซ้ายครับหันซ้ายเราหันซ้ายเรา ดีครับหันหน้าไป ปฏิบัติปุ๊บแล้วก็ปิดปิด ซ้ายผ่านหน้าครับปิด ขวาก็ผ่านหลังนะครับปฏิบัติ ปิดปิด ดีครับดี ต่อไปด้านหลังครับด้านหลัง ปิดปิดเหมือนเดิม ด้านหลังผ่านไปปิดปิด ดีครับ สองครั้งพอครับปิดปิด